สวัสดีครับสวัสดีกับ PK.Audio ผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ท่านหาที่หา power หนึ่ง ยู นะครับ นี่นี่หามาให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็น switching Class D Digital นะครับผม มีภาคจ่ายไฟแล้วก็ power แยกกันนะครับ ตัวนี้มีด้านในนะครับ แต่ว่าไม่ได้แกะดูทางบริษัทเขาส่งมาให้ละทางทีมงานส่งมาเขาแกะดูนะแต่ผมไม่ค่อยแกะเพราะว่ามันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบกี่ตัวไม่รู้หลายตัวนะครับ แล้วก็ตัวล่างนะครับ จะเป็น พี เอ เจ็ดพัน นะฮะ เป็น แอล เอ็กซ์ เจ นะฮะ เป็นยี่ห้อ แอล เอ็กซ์ เจ ท่านไหนไม่ชอบก็ลบลบเอาอะไรติดก็ได้จะเอายี่ห้ออะไร เอายี่ห้อตัวเองติดก็ได้นะครับ เอาทินเนอร์ลบออก เอายี่ห้อตัวเองติดสั่งมาแปะติดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ท่านไหนไม่ชอบก็ลบลบออกนะฮะ เอาเอายามาฮ่าเอาอะไรใส่ก็ได้ แล้วแต่ ดี ห้าพันห้าก็ปล่อยเป็นรุ่นมัน สั่งอะไรมาแปะก็ได้นะครับ ซื้อไปแล้วสั่งแปะเองไม่มีปัญหานะครับผม แต่พ่อค้าแปะไม่ได้นะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นของที่ อ่า พี่ๆเขาแบ่งมาให้นะครับ ก็คือจะมีอย่างละสองตัวนะ อันนี้มีสองตัว อันนี้มีสองตัวแค่นั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นของมือหนึ่งนะครับผม เป็นของมือหนึ่งทั้งหมดเลยครับ ตัวนี้อยู่ที่สามพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สามพันห้าร้อยบาทนะครับ Class D ดิจิตอลนะฮะ มันจะบอกหมดเลยนะครับ อ่า ทางซ้ายและขวานะครับ เร่งเท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่นะ ตัวนี้มีจอนะ ท่านไหนอยากดูด้านใน add ไลน์ ไอ ดี มา ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้แกะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีน็อตอยู่ตรงนี้ ถ้าแกะแล้วตรงนี้ฉีกเลยนะ มีน็อตอยู่นี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเห็นไหมเนี่ย ถ้าแกะแกะตรงนี้จะฉีกเลยนะ ก็เป็นตัวที่พี่ๆเขาแบ่งมาให้นะครับผม เป็นของร้านเขาพูดง่ายๆนะครับ อ่า นะครับ เป็นกล่องเห็นไหมกล่องครบเลยนะฮะ มือหนึ่งนะครับผม นะ มีอย่างละสองตัวเขาแบ่งมาให้แค่นี้ แบ่งมาให้จำหน่ายนะครับ หน้าร้านตัวนี้มันจะขายที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทนะฮะ ไอ้ตัวนี้จะขายที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะ ตัวล่างเนี่ยหน้าร้านนะ นี่จะ สี่พันเก้าร้อย เอาสำหรับช่อง YouTube ผมนะครับ ผมให้เลยตัวตัวนี้ สามพันห้าร้อย ตัวล่าง สองพันแปดร้อย นะครับ ตัวล่าง สองพันแปดร้อย ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับผม มีแค่อย่างละสองตัวนะครับ ท่านไหนเร็วได้เลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ของสภาพใช้งานปกติทุกตัวเป็นของมือหนึ่งนะครับ ที่เขาที่เขาอ่าแบ่งมาให้นะครับ แบ่งมาให้นะ ที่จริงมันไม่มียี่ห้อเห็นไหมอ่า มันไม่มียี่ห้อนะครับแต่บริษัทนะ บริษัทอ่า เอ วัน เขาอาจจะไปทำตีเป็น เอ วัน แล้วเขาแปะยี่ห้อนะ ตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ เนี่ย เราดึงนี่ออกก็จะใส่อะไรก็ได้นะครับ ถ้าใครมีใครจะทำนะครับผม แต่นี่ผมได้มาแค่นี้นะครับ ผมมาแบ่งให้นะครับผม ทางเราเป็นศูนย์กลางนะครับ ไม่ไม่อะไรยี่ห้ออะไรใดทั้งสิ้นก็คือมีอะไรขายอันนั้นนะครับผม ท่านไหนสนใจนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ เนาะ อ่า เดี๋ยวผมเรามาลองแท่นล่างให้ดูนะครับ นะครับ ครับ ครับ สวยนะครับ สวยนะฮะ ดูดีนะครับผม เอายี่ห้ออะไรได้มาแปะตรงนี้นะครับ ลบๆๆออกอะ เอา Yamaha เอา เจ บี แอล อะไรใส่ก็ได้ นะครับ อ่า นะครับ สวยมาก อ่า ไม่มีซ่อมแน่นอนนะครับ <laughs> นี่ยังแกะ อันนี้มันสติกเกอร์ของมือหนึ่งอะครับ <coughs> เขาแบ่งมาให้ เขาบอกว่าเอาไปจัดโปรไหม เขาลองมาให้ขายก่อน นะครับ อีกหน่อยถ้ามาขายเต็มรูปแบบก็จะขายราคา สี่พันเก้าร้อย นะครับ อันนี้จัดโปรก็คือจัดโปรนะ ที่เขาแบ่งมาให้ราคานี้ เราก็จะได้ประมาณราคานี้ เราก็จะขายเกินนี้ ถ้าเกิดตัวไหนไม่จัดโปรเรามาขายเราก็ไม่ได้อะไรนะ อันนี้เขาแบ่งมาให้อย่างละสองตัวนะ กล่องครบเลยนะ ท่านไหนสนใจนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ตัวล่างลองแล้วเนาะ ตัวล่างลองเดี๋ยวเรามาลองตัวบนนะครับผม นะครับ นะครับ สเปคมันก็คือ ตัวนี้นะครับ ในสเปคมันสิบแปดข้างละดอกได้นะครับผม สิบแปดบ้านๆนะครับ ตัวนี้ก็ข้างละดอกได้นะครับผม ตามนี้นะครับ จะใส่อะไรเยอะไม่ได้ก็คือเปิดฟังนิ่มๆเนี่ยได้นะครับ ผมลองดูแล้วนะครับผม แต่จะมาอัดรับงานตุ้มตั้มตุ้มตั้มไม่ได้ ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าตัวไหนได้เราก็ว่าได้ ตัวไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ ขายของก็คือ ขายตาม อ่า เขาเรียกว่าขายตามจรรยาบรรณนะฮะ ไม่มีหมกเม็ดนะฮะ อันนี้ก็พัดลมสองตัวนะ พัดลมสองตัว พัดลมสองตัวนะครับ อันไหนได้คือได้นะครับ สำหรับผม อันไหนไม่ได้คือไม่ได้นะครับ อันไหนได้ อันไหนไม่ได้บอกได้เสีย เสียยี่ห้อหมด อ่า เสียชื่อเสียงหมดนะครับผม อ่า นะครับ อ่า นะฮะ นะครับ แจมนะครับ ตัวนี้แจมนะครับ นะครับ นะครับ แรงนะฮะ ตัวนี้บอกตรงมาแรงนะ ถ้าในเทียบกับราคาทั่วไป ตัวนี้นะครับ มีด้านในให้ดูด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ส่วนยี่ห้อแล้วแต่ท่านจะไปใส่ตัวนี้เป็นยี่ห้อ เอ วัน ตัวนี้เป็น แอล เอ็กซ์ เจ นะฮะ อันนี้ผมแนะนำมาเฉยๆนะ <laughs> ไม่ถ้าไม่ทำก็ใส่ เอ วัน ไปก็ได้ บางคนเอาไปแปะเป็น Yamaha นะ มันจะดูดีอะไรประมาณนี้ แต่ท่านระวังเรื่องลิขสิทธิ์ แต่ผมดูแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์มัน เราเอาแค่ใช้งาน แต่ถ้าพ่อค้าทำมีปัญหาแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นของ แอล เอ็กซ์ เจ นะครับ ตัวนี้เป็น พี เอ เจ็ดพัน ตัวนี้เป็น ดี ห้าพันห้า ดี ดี ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ลองดูแล้วนะครับ เออ เสียงแรงใช้ได้ก็เลยลองเอามาเปิดให้ก่อน อ่า ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งให้เลย ตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย รวมส่งให้เลยนะตัวล่างนี่น่าใช้นะครับ เป็นหม้อแปลงนะ ตัวบนก็น่าใช้ ใครชอบหนึ่งยู ผม ผม ผมบอกว่าตัวไหนที่ผมคัดมาเหมือนมิกมาก่อนอ่ะ ผมคัดมามันจะได้อยู่ช่วงเดียวครับ เพราะฉะนั้น ใครมีงบให้รีบซื้อเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ มันทับเท่าราคามือสองนะครับ เออ สองพันแปดร้อย ท่านดูด้วย แล้วท่านได้มือหนึ่งอ่ะนะครับ ถ้าท่านไปซื้อที่อื่น สี่พันเก้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับ เออ สามพันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อย มันจะขายหรือเปล่าบางเจ้านะฮะ เป็นมือหนึ่งอ่ะจัดใส่ชุดแพงนะเนี่ยนะ บางทีนะ สี่พันเก้าร้อย เนี่ยครับ บางเจ้าขาย ห้าพันห้าร้อย อย่างเงี้ย แล้วผมมาขาย สามพันห้าร้อย เนี่ย มันถ้ามัน มันเหมือนราคามือสองหมดอ่ะ เหมือนไมลอยอะครับนะไมลอยช่วงนั้นไหมที่ว่ามาเป็นร้อยกว่าตัวน่ะ ถ้าใครซื้อบางเจ้าซื้อไปห้าเจ้า ตอนนี้หมดคือหมดเลย ของผมที่มานะครับ ผมคัดหมดเลยนะ ถ้างั้นผมไม่เอามานะครับ ตรงเนี้ย ผมอยากบอกว่าถ้าใครมีท่านให้รีบเลยนะครับ ที่ผมเอามานะ ผมจะ test จะอะไรหมดแล้วเนี่ย อย่างเนี้ยท่านดูนะ โห เป็นเหล็กนะ เนี่ย นะฮะ คือมันไม่ได้ขี้เหร่ท่านดูแล้วเอาออกงานนี่มันมีแบบ มันดูดีอะครับ พูดง่ายๆ มันดีกว่า power ประกอบอะมันมันดูดีกว่าในราคาเนี่ยสองพันแปดท่านตรงนี้ ท่านไปสั่งเขาประกอบ สองพันแปด มันจะได้อย่างนี้ไหมนะครับ สิบห้า สี่ดอกได้สบายนะครับ ผมลองดูแล้วนะครับ เนี่ยอ่ะเนี่ย เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ มันมีกล่องอะไรครบนะครับ คือของมือหนึ่ง แล้วเขาให้ผมมาอย่างละสองตัว ท่านลองดูนะฮะ มันมี อ่า เนี่ยเห็นไหมครบทุกอย่างนะ มี parallel มี มี bridge มีสเตอริโอ อ่า อันนี้ไม่ใช่ bridge เนี่ยเรียกโหมดอะไรไม่รู้ นะครับ แล้วก็มีเนี่ย DIP switch อะไรได้หมดนะฮะ เหมือนรุ่นใหญ่เลย นะครับ สเปคคุม Speakon รุ่นใหม่หมดเลย ตัวบนก็มี Speakon นะฮะ คู่ใช้คู่นี้นะครับ คู่นี้ยังไม่เคยลอง ไม่แน่ใจ แต่ก็ดังเหมือนกันนะครับ อืม ไม่รู้ว่าพ่วงอะไรมันเยอะแยะมากเลย พัดลมสองตัวนะฮะ ตัวเล็กสองตัวดูดออกดูดออก อ่า ตรงนี้จะเป็น switching ตรงนี้เป็นภาคขยายนะครับ แยกกันไม่ใช่ว่าอันเล็กนิดเดียวอย่าง ยี่ห้ออื่นนะ เล็กนิดเดียวอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย เราเอา ไอ้ดำๆเหมือนแท่นปูนมาวางเงี้ย ไม่ใช่นะ ตัวนี้คือ switching ตัวนี้ภาคขยายนะครับ เดี๋ยวผม ใครใคร add ไลน์มาเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะ พอดี ทางทีมงานผมแกะแล้ว แต่เขาไม่ได้ ผมผมมาเนี่ยผมก็เลยไม่อยากแกะเพราะเขาแกะแล้วนะครับ เพราะมันต้องแกะแกะเดี๋ยวแกะไม่ดีเดี๋ยวเป็นรอยนะฮะคืออยากให้อ่าลูกค้าทุกคนได้ใช้ของดีนะฮะ แล้วก็นี่ สองพันแปดท่านดูเถอะนะฮะ ท่านไปซื้อ power ประกอบยังไม่ได้ไปสั่งเขาประกอบมือหนึ่งมันยังไม่มีเลย มือหนึ่งยังสี่พันเก้าแค่กล่องเนี่ยท่านกล่องท่านไปซื้อเองก็พันหกแล้วท่าน นะหม้อปุ้มหม้อแปลงเอามาประกอบเนี่ยไม่คุ้มหรอกครับ เนี่ยนะฮะบางทีผมดูโอ้ไอ้ตรงนี้มันหนามากนะสองเหล็กสองชิ้นเห็นไหม เนี่ยนะฮะดูน็อตแต่ละอย่างผมเอ้ยมันมันดีมากเลยผมก็เลยว่าเอ๊ะเอามาให้ลูกค้านะครับที่ใช้งานไม่หนักนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้คือใช้งานไม่หนักนะ จะมาอัดตั้มตั้มตั้มมาไม่ได้นะครับก็คืออันนี้ภาษาชาวบ้านนะครับ ตั้มตั้มคือไม่ได้นะอ่าเนี่ยก็คือแบบ กลางแหลมเนี่ยอัดได้เลยนะแต่เบสอะได้ข้างละดอกนะครับผมลองละข้างละดอกก็คือเปิดเบาๆฟังนิ่มๆดอกคงปั๊มสิบแปดข้างละใบอย่างเงี้ยได้ จะเอาโครงหล่อพันสองร้อยวัตต์ข้างละสองข้างมันไม่ได้ต้องท่านต้องดูราคาด้วยนะครับ อันนี้ผมเลือกนะแล้วก็เขาก็มีขอบเขตผมบอกขอบเขตในการใช้งานอยู่อย่าไปข้างละสามข้างละสี่นะข้างละสองพอมาตรฐานนะครับข้างละสอง นะครับข้างละสองพอแล้วเปิดนะครับ รับประกันเรื่องคุณภาพเรื่องเสียงนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าของที่ผมเอามาผมลองหมดละนะครับเออมันมันได้ดีมันไม่ขี้เหร่แล้วระบบวงจรมันท่านดูว่า บอกอุณหภูมิด้วยแล้วบอกเร่งเร่งเท่าไหร่ เร่งเท่าไหร่เห็นไหม อันนี้ค่านี้เร่งเท่าไหร่บอกด้วยเห็นไหม อ่าค่าดีดิจิตอลเนี่ยน่าเล่นนะสามพันห้าเนี่ย อันนี้สองพันแปดก็น่าเล่นสำหรับที่แบบ ออกงานนะไม่ขี้เหร่นะตัวนี้นะครับสำหรับที่ท่านที่ชอบสองดูสีดำแน่นๆนะ น่าเนี่ย ที่ผมเอามาขายเนี่ยท่านท่านมีเงินนะท่านรีบซื้อเลยมันราคาไม่แพงท่านใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่อง เสียหรืออะไรพวกนี้นะครับช่างในประเทศไทยเขาเก่งฮะเขาซ่อมได้อยู่แล้วของพวกนี้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมถ้าเราใช้ตาม limit มันนะครับผม นะครับเพราะเขาแบ่งมาขายผมว่าว่าเออขายเป็นมือสองสภาพมือหนึ่งที่จริงมันก็คือมือหนึ่งนั่นแหละครับท่านดู <laughs> มันมือหนึ่งเลยนะครับผมมันมือหนึ่งนะฮะ มันมือหนึ่งนะฮะมันกล่องงี้เลยนะฮะเนี่ยมันมือหนึ่งมันไม่ใช่มือสอง <coughs> แต่เขาก็แบ่งมาให้ผมแค่นี้นะครับมาจัดโปร นะครับ ของพวกนี้จะสวยงามนะฮะไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น ไอ้ที่มัวๆเนี่ยเป็นเป็นฟิล์มนะยังไม่ได้ดึงออกนะครับเป็นฟิล์มของมือหนึ่งนะเนี่ยต้องดึงฟิล์มออกมันจะใสนะนี่เขาติดฟิล์มมาให้นะครับอย่างดี ผมถึงบอกว่าเอ้ยมันสวยมันน่าใช้ผมเลยมาให้ลูกค้าผมใช้ดีกว่า นะฮะ นะครับ นะ นะ นะครับ ก็คือ ของดีนะครับท่านไหนสนใจนะศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ติดต่อมาเลยนะครับผม PK.Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นะครับ สองพันแปด นี่รวมส่งให้แล้วนะ สามพันห้าร้อย ก็คือรวมส่งให้แล้วนะครับคือสภาพสวยเลยตามนี้นะครับ แล้วกล่องโรงงานท่านไม่ต้องกลัวว่าจะมีบูบจะโยนจะพังอะไรนะครับกล่องโรงงานของดีนะครับ นะฮะถ้าไม่จับแช่น้ำก็คือไม่เป็นไรเลยนะของโรงงานนะกล่องมันดีนะ นี่ครับมีบนล่างนะครับ กล่องโรงงานนะฮะยังไงก็ไม่พังนะครับผม ส่งแฟลชได้สบายเนี่ยนะครับ อ่าส่งแฟลชได้สบายเลยไม่มีปัญหานะครับ ของมันดีนะครับ ผมเลยไม่แนะนำแล้วมันราคาไม่แพงมันเทียบเท่าราคามือสองนะครับ แล้วเขาให้ผมมาประมาณเนี้ยนะมาแค่อย่างละสองตัวก็ท่านไหนอยากได้นะครับ อ่า ติดต่อมาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม ตัวล่างก็สบายสบายแน่นๆสองยูนะ ไม่ขี้เหร่นะ ท่านดูได้เลยนะฮะอ่า นะครับ ดูดีนะครับ ท่านดูเลยอ่ะเนี่ย เห็นไหมเออ หน้าตาไม่ขี้เหร่นะครับ ดูดีเลย ถ้าไม่ชอบยี่ห้อก็เอาทินเนอร์ลบออกให้มันดำไปเลยก็ได้ เหลือแค่ พี เอ เจ็ดพัน พอ นะครับ อันนี้ท่านไม่ชอบยี่ห้อท่านก็ลบ เอ วัน ออก ท่านก็เอายามาฮ่ามาแปะหรือปล่อยออกเหลือแค่ ดี ห้าพันห้า ได้หมดนะครับ ของเรา เราซื้อไปแล้วเราจะทำไงก็ได้นะครับผม อ่า นะครับ ผมอยากให้ลองนะครับ เนี่ย ราคาเนี้ยหายากนะครับ เหมือนไมค์เนาะนี่ผมเอามาบางคนกลัวอย่างนั้นอย่างนี้โหไปเจอบางคนได้ของดีแล้วตอนนี้ลูกค้าถามมาเพียบเลยหาไม่ได้แล้วหมดคือหมดนะครับเขาแบ่งผมให้แค่นั้นเพราะว่าผมไม่ได้มานำเข้าเองนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม โอเคนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย วันนี้ทีมงาน พี เค Audio นะครับขออำลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากนะครับฝากด้วยนะครับอ่า P-Tech Intergroup นะครับ เดี๋ยวเราจะจดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในรูปแบบใหม่ของหน้าร้านนะครับผมตอนนี้กำลังหาร้านอยู่นะครับ ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่แถวปทุมธานีแถวภาคกลางวิ่งมาดูได้เดี๋ยวเราจะเปิดแบบครบวงจรเลยนะครับผม จัดชุดเล็กกลางใหญ่ได้หมดแล้วเปิดแบบครบวงจรมีทุกอย่างนะครับผมกำลังหาร้านหาทำเลท่านไหนนะครับ เห็นแถวนวนครหรือเห็นแถวทำเลดีๆแจ้งมาด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ